อ่านะครับ มาต่อนะครับมาต่อในเรื่องของการบริหารงานโครงการนะครับสำหรับเรื่องงานก่อสร้างนะครับ มาคุยกันนะครับสำหรับภาคบ่ายนะอากาศร้อนมากเลยนะครับตอนนี้ผมอยู่ที่ โครงการโฮมสี่แอดนางรองนะครับอยู่ที่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับมาตรวจงาน มาตรวจระดับมาตรวจการวางแผนงานของ โครงการนะครับเป็นเป็นโครงการของผมเองนะครับอันนี้เป็นเฟสที่สี่แล้วนะครับสำหรับที่นางรอง อ่า อากาศมันร้อนนะผมพยายามจะไลฟ์สดในการวางระบบท่อ คือไปยืนไลฟ์กลางแดดนะครับแดดแรงๆนะครับ พอไลฟ์เสร็จ iPhone มันร้อนครับพอมันร้อนเสร็จมันน็อกมันก็ตัดไปนะครับ ก็เลยไปไลฟ์กลางแดดไม่ได้สงสัยรู้ว่าผมสำอางรู้ว่าผมกลัวกลัวดำหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับรู้ใจผมมากเลยนะ iPhone ผม <laughs> พอไปยืนไลฟ์กลางแดดนะนิดเดียวนะครับ iPhone น็อกเลยนะครับแต่มาไลฟ์กลางร่มไม่รู้ว่าเนี่ยตอนนี้ไลฟ์อยู่ในร่มนะครับอยู่ในตัวบ้านไม่รู้ว่ามันจะมันจะตัดไหมนะครับลองดูถ้าอยู่ในร่มเดี๋ยวผมไปไลฟ์ในร่มดีกว่านะครับไปอยู่ในร่มเนี่ยให้ จะได้คุยกันยาวๆนะครับสำหรับเรื่องของการ วางแผนงานก่อสร้างนะครับในในเรื่องของการบริหารโครงการนะอันนี้เข้ามาในตัวบ้านแล้วนะครับตอนนี้ อากาศร้อนเดี๋ยวผมเปิดแอร์ก่อนนะครับอากาศมันร้อนๆนิดนึงนะครับตอนนี้ มันต้องทำอะไรบ้างนะเรามาคุยกันว่า เราเราต้องทำอะไรบ้างในการทำโครงการนะครับ ในการวางแผนงานบริหารงานก่อสร้างโครงการนะอันนี้เป็น ผังโครงการนะครับ ชัดไหม ครับพับเป็นกล้องหน้าดูนะครับ นะครับอันนี้คือผังโครงการของผม ผังโครงการผมแบบนี้นะครับ อ่ะนี่นะครับ อันนี้คือผังโครงการนะ ทีนี้เราต้องทำอะไรบ้างนะอันนี้เดี๋ยวดูดูภาพรวมก่อนนะเราเราจะต้องมาบริหารในในฐานะที่เราเป็น project site หรือจะเป็นเจ้าของโครงการนะครับ ภาวนาอย่าให้ iPhone มันแฮงนะ คือนี่นี่คือโครงการทั้งหมดนะครับยาวเข้าไปเลยนะครับ สิบแปดหลังนะครับยาวเข้าไปนะครับรถปูนกำลังเทปูนอยู่ทางนู้นนะครับ อ่ากำลังไล่วางท่ออยู่นะครับท่อก็เชื่อมมาด้านหน้าไปถึงนู่นนะครับ เราจะเทถนนเมื่อไหร่จะทำท่อเมื่อไหร่จะขยายเขตไฟเมื่อไหร่นะครับเดี๋ยววันนี้จะมาคุยกัน ในเรื่องของ คือเราอ่ะเป็นผมอ่ะเป็นคนสุดท้ายที่จะต้องตัดสินใจแล้วนะ ของโครงการเนี้ย ผมเป็นคนสุดท้ายที่จะต้องตัดสินใจว่าเอาแบบนี้ ระดับเท่านี้นะครับไม่มีใครอยู่ข้างหลังผมอีกแล้วนะ นะครับ ถ้าผมสั่งงานลงไปเนี่ย ถ้าถ้าพลาดที่ผมนะ ก็คือพลาดทั้งหมดเลยนะเราจะเป็นคนสุดท้ายไม่มีหลังพิงอีกแล้วนะ วันนี้ก็เลย มาไลฟ์แชร์ประสบการณ์ให้ดีกว่าว่า การจะพัฒนาโครงการจัดสรรขึ้นมา หรือจัดสรรหรือไม่จัดสรรก็แล้วแต่นะครับ เราจะต้องทำอะไรกับมันบ้าง ในเรื่องของการบริหารงานแบบภาพรวมนะ ขยายเขตน้ำเมื่อไหร่ เทถนนเมื่อไหร่ เอาให้ชัดกันเลยเนาะสำหรับสำหรับคนที่จะเติบโตแล้วกัน คนที่จะเติบโตในจากงานก่อสร้างเนี่ย แทนที่เราจะรับจ้างสร้างบ้านเฉยๆนะ เราสามารถเติบโตขึ้นมาอีกนะครับ เราสามารถหาที่ดินให้ลูกค้าได้ด้วยนะ เติบโตกันขึ้นมาทีละขั้นนะครับ ขั้นแรกเนี่ยเราสร้างเรารับงานเฉพาะอย่างก่อนนะ รับเป็นจ็อบรับเฉพาะอย่างรับแต่ค่าแรงอ่าอันนี้คือขั้นแรกของผู้รับเหมาเลยนะ พอเริ่มต้นมารับงานเนี่ยก็จะรับงานลักษณะแบบนั้นนะครับ รับงานค่าแรงอย่างเดียว หรือหรือรับงานเฉพาะอย่าง เช่นรับปูกระเบื้องอย่างเดียว รับก่ออิฐฉาบปูนอย่างเดียว แต่ทำทั้งหลังยังไม่เป็นหรอก รับมุงหลังคาอย่างเดียว แต่สุดท้ายนะ สุดท้ายถ้าจะพัฒนามันก็ต้องทำบ้านหลังนึงให้จบทั้งกระบวนการให้ได้ต้องพัฒนาขึ้นมาให้จบให้ได้เลย พอเรา